สมาคมสปาสมุยส่งความรักให้ผู้ป่วยคนไทยและชาวต่างชาติวันวาเลนไทน์ เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ภายในโรงพยาบาลเกาะสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นางชนันทิพย์ ธนภัทธิรานันท์ นายกสมาคมสปาสมุย พร้อมด้วยสมาชิกสมาคมสปาสมุย ผู้ประกอบการธุรกิจสปาและนวดแผนไทย ร่วมทำกิจกรรมส่งความรักจากใจ ด้วยการมอบของขวัญให้กับผู้ป่วย เนื่องในวันวาเลนไทน์ โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์รัตนพล ล้อประเสริฐกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะสมุย พร้อมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเกาะสมุย เข้าร่วมกิจกรรมส่งมอบความรักแก่ผู้ป่วยในครั้งนี้ การส่งมอบของขวัญและความปรารถนาดีต่อผู้ป่วยในวันวาเลนไทน์นี้ จากสมาคมสปาสมุย ด้วยตระหนักถึงความสำคัญของทุกชีวิต ซึ่งต่างต้องการความรักซึ่งกันและกัน แต่สำหรับผู้ที่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาล ต่างนอนรอความหวังและความรักจากคนรอบข้าง ดังนั้นเพื่อเป็นการแสดงความรักความห่วงใยต่อผู้ที่เจ็บป่วยที่ต้องนอนรักษาตัว การมอบของขวัญให้กับผู้ป่วยจึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ผู้ที่เจ็บป่วย ซึ่งกำลังรักษาตัวมีกำลังใจ และมีความประทับใจต่อสังคม ซึ่งสมาคมสปาสมุยและสมาชิกสมาคมได้ให้ความสำคัญ สำหรับบรรยากาศในการส่งมอบความรักความห่วงใย โดยการมอบของขวัญให้กับผู้ป่วยในวันวาเลนไทน์ในครั้งนี้ บรรยากาศภายในโรงพยาบาลเกาะสมุย มีความสดใสและสดชื่น เต็มไปด้วยรอยยิ้มของผู้ป่วยที่ได้รับมอบของขวัญ ซึ่งสื่อแทนความรักความห่วงใย การมอบของขวัญแทนความห่วงใยไม่เพียงแต่ผู้ป่วยคนไทย ยังรวมไปถึงเด็กและชาวต่างชาติที่เจ็บป่วยก็ได้รับความรักและความห่วงใยจากสมาคมสปาสมุย ซึ่งทำให้ผู้ป่วยหลายรายถึงกับแสดงออกด้วยความดีใจ ผู้ป่วยต่างซาบซึ้งใจด้วยความดีใจที่คนไทยไม่ลืมถึงแม้จะป่วย
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย